สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารจากประเทศสโลวาเกีย ซึ่งเป็นประเทศสมาชิก EU ได้ประกาศบริจาคเครื่องบินขับไล่รุ่น Mig29 ให้แก่ยูเครนจำนวน สิบสอง ลำ เพื่อทำการต่อสู้กับกองทัพรัสเซีย ซึ่งล่าสุดทางด้านยูเครนได้ออกมายอมรับว่าเมืองลีซีชานได้ตกอยู่ในความครอบครองของทางกองทัพรัสเซียแล้ว หลังจากที่มีการสู้รบกันอย่างหนัก ทางด้านกองทัพยูเครนได้มีการถอยร่นออกมาจากพื้นที่ เนื่องจากมีความเสียเปรียบทางด้านกำลังพล และอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ทางด้านรัสเซียมีความทันสมัยมากกว่า ซึ่งผู้นำยูเครนได้ให้คำมั่นว่าจะยึดคืนเมืองดังกล่าวกลับคืนมาให้ได้ และได้ประกาศขอให้ชาติตะวันตก สนับสนุนอาวุธที่ทันสมัยเพื่อนำมาสู้รบรับมือกับกองทัพรัสเซียต่อไป และนี่ก็คือข่าวสารสาระน่ารู้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟัง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง TMN Chanel News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ